ส่งทิ้งๆกว้างๆสามสี่ปีห้าหกปีส่งแล้วเลิกเงินหายไม่อยากทำใหม่อีกเลยลูกค้าพูดประมาณนี้มีทางออกมาจะว่าหยุดแล้วหายแล้วหายเลย แต่ขอให้มาคุยกันเฉยๆ ผมสนิทแก้วนวลนะครับอยู่กับบริษัท เอฟ ดับเบิลยู ดี ประกันชีวิตจำกัดมหาชนนะครับตอนนี้ก็อยู่โซนของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับประกันก็มีหลายแบบเนาะเช่นส่งแค่ห้าปีสิบปีสิบห้าปียี่สิบปีประมาณนี้เจ็ดปีแปดปีแต่บางทีเราส่งแค่สองปีครับแล้วเราหยุด เราทิ้งไปเลย ตัวแทนก็ไม่ติดต่อลูกค้าก็เปลี่ยนเบอร์ไม่อยากรับสายเพราะไม่ไหวแล้วอย่างเงี้ย เพราะงั้นมันจะมีคำว่าเมื่อส่งครบสองปีก็เรียกว่ามูลค่ากรมธรรม์ มูลค่ากรมธรรม์ประกันชีวิตเนี่ยมันมีสามมูลค่า สามรายการที่ให้ลูกค้าเลือกถ้าลูกค้าไม่หนีตัวแทนวิ่งชนดิวตอบเห็นเบี้ยลูกค้าไม่จ่ายมีพลังงานผ่อนหมดครับตัวแทนก็พยายามติวดิวลูกค้า ไปหาลูกค้าไปคุยเป็นไงบ้างมีอะไรช่วยก็ว่านไป มีทางออกสามทาง ทางแรกคือเรียกว่า มูลค่าเรื่องของเวนคืนเงินสด หยุดส่งแล้วไม่ไหวแล้วขอเวนคืนน้อง ขาดทุนอยู่แล้วครับถ้าเวนคืน เพราะประกันชีวิตมันมีความคุ้มครองชีวิตตั้งแต่วินาทีแรก มากกว่าเบี้ยร้อยเท่าห้าสิบเท่าอยู่แล้ว แต่ถ้าคุณจะเวนคืนก่อนมันจะย่อมขาดทุนอยู่แล้ว เท่าไหร่จะมาดูตารางกัน นะครับอันนี้อันหนึ่งเลย หรือมูลค่าเวนคืนถ้าลูกค้าไม่เวนคืนอ๋อมันกู้ได้เหรอน้อง ส่งเบี้ยกู้ส่งเบี้ยได้เหรอน้องกู้ได้ครับพี่ครับตามมูลค่ามูลค่าตารางในกรมธรรม์เดี๋ยวดูให้ครับพี่ เห็นไหมฮะกู้ไปทำธุรกิจกู้ไปปล่อยดอกกู้ส่งเบี้ยประกันกู้ให้ค่าเทอมลูก ได้หมดครับ ต้องดูเล่มนะครับเพียงแต่ว่าสองปีมันกู้ได้น้อยมูลค่ามันน้อยครับ ให้ดีก็คงจะมากกว่านั้นทำเรื่องเวนคืนคือรับเงินตามตามมูลค่าที่เหลือ และสัญญาจบเลยครับถ้าเวนคืนแต่ถ้าเรากู้เงินมันยังคุ้มครองเราครับสัญญาเดินต่ออยู่คุ้มครองอยู่ เพียงแต่ว่าเวลาเรากู้แล้วเรายังไม่จ่ายเราเกิดเสียชีวิต หรือก็สัญญามันก็จะหักเงินต้นบวกดอกเบี้ยด้วยนะครับ ดอกเบี้ยคิดเท่าไหร่เหรอครับอ่ะผมใช้คำว่าประมาณหกถึงสิบบาทหกบาทเจ็ดบาทแปดบาทประมาณนี้ต่อปีครับดอกเบี้ยไม่แพงมาก ไม่แพงมากครับลูกค้าหลายคนเออดีนะกู้ได้ด้วยอ่ะ ไม่ต้องไปให้เพื่อนค้ำไม่ต้องไปอีกวุ่นวายกับใครไม่ต้องใช้อะไรค้ำเลยก็บัตรชนหน้าบัญชีใบเดียวเซ็นมาแล้วก็ทำเรื่องกู้ให้เลย นะครับอันนี้ทำเอกสารผ่านแอปได้นะครับสะดวกรวดเร็วมาก อ่ะอันนี้คือเรื่องกู้นะ ก็คุ้มครองอยู่เพียงแต่ว่าหักมูลค่าเงินต้นบ่มดอกเบี้ยนะครับ ต่อมาคือเรื่องของหยุดส่งแล้วไม่ไหวละ แต่ไม่อยากเวนคืนไม่อยากกู้ไม่ส่งอีกแล้วไม่เอา แต่ฉันอยากคุ้มครองต่อเขาเรียกว่าใช้มูลค่ากรมธรรม์ใช้เงินสำเร็จหยุดจ่ายไม่ประกันชีวิตครับหยุดจ่ายไม่ไหวแล้ว แต่สัญญายังคุ้มครองชีวิตลูกค้าอยู่ครับสมมุติเราทำประกันแบบยี่สิบห้าทับสิบห้าคือส่งเบี้ยสิบห้าปีแต่คุ้มครองยี่สิบห้าปีลูกค้าส่งมาสักประมาณห้าปีแล้วเกิดไม่ไหวและไม่ส่งต่อ ก็เลือกใช้มูลค่าสำเร็จคือคุ้มครองถึงปียี่สิบห้าเหมือนเดิมแต่จำนวนเงินเอาประกันภัยหรือคุ้มครองชีวิตลูกค้าลดลงมาจากเดิมสมมติเดิมทำทุนประกันหนึ่งล้านมันคุ้มครองคุณอาจจะเหลือสักประมาณนะครับหกแสนลูกค้าเนี่ยรอรับเงินปลายทางเนี่ยไม่ขาดทุนต้องดูในแบบประกันมีหลายแบบแต่ละแบบไม่เหมือนกันอายุก็ต่างกันก็จ่ายคืนตัวเลขต่างกันตรงนี้ครับหยุดส่งได้ขอให้มาแจ้งกันนานหนีไปเองถ้าหนีไปเองเนี่ยประกันมันทำเรื่องกู้เงินให้ลูกค้าอัตโนมัติเลยนะส่งเบี้ยแทนให้ลูกค้าตามมูลค่าที่เหลืออยู่สามเนี่ยก็คือว่าหยุดส่งเบี้ยประกันเลือกใช้มูลค่าขยายเวลาคุ้มครองต่อสมมติสัญญายี่สิบห้าปี
อืม อืม โอ้
ส่งเบี้ยสิบห้าปีลูกค้าส่งมาสักประมาณห้าปีนะก็ไม่ไหวละให้เลือกมูลค่าขยายเวลาอีกระยะเวลาหนึ่งอาจจะคุ้มครองต่ออีกสักสิบปีจากวันที่เขาหยุดส่งจะไม่ได้ถึงปียี่สิบห้าแล้วแต่คุ้มครองที่ทุนประกันหนึ่งล้านเท่าเดิมครับ
ครับ ครับ
ถ้าเกิดจากไปขึ้นมาระหว่างทางสิบปีเนี่ย
อืม
คุ้มครองทุนประกันภัยเท่าเดิม สัญญาก็มีคืนให้ส่วนหนึ่ง คืออยากบอกลูกค้าว่าตรงนี้ถ้าหยุดส่งก่อนขอมาแจ้งเราเดี๋ยวเราจะให้คำแนะนำว่าจะใช้มูลค่าไหนดีกับลูกค้า เพราะลูกค้าแต่ละคนเนี่ยความต้องการต่างกัน บางคนบอกขอเวนคืนเดือดร้อนเงินพอดีเลยเอามาเลยเท่าไหร่เท่ากันยอมเสีย บางคนบอกเออเงินแค่นี้ไม่ต้องการฉันอยากคุ้มครองชีวิตฉันให้ลูกให้ชักให้ครอบครัวฉันมากกว่าฉันอยากหยุดพักเบี้ยมากกว่าแต่อยากคุ้มครองตัวเองอยู่อันนี้ก็มาเลือกมูลค่าสองมูลค่านี้ได้
อืม
นะครับผมขออนุญาตเลยถ้าเกิดส่งสักประมาณ เอาตัวเลขนะมันอยู่ที่แบบอายุนะสักสาม สักสี่ห้าปีเนี่ยถือว่า ไม่เสียหายแล้วครับ ถ้าไปไม่ไหวนะครับแต่ถ้าส่งมาปีครึ่งปีปีกว่า ไอ้นี้แทบแทบวัดดวงแทบสู้ไหวไม่ถูกเลยครับ แทบแทบไม่มีอะไรคุ้มครองต่อเลยคือมันไม่ถึงสองปีอะครับส่งครบไม่ไม่ครบสองปี
อืม
ก็จะไม่มีอะไร แต่กรมธรรม์บางแบบนะครับบางแบบนะ เน้นแบบออมทรัพย์สั้นๆอ่ะส่งปีเดียวก็มีมูลค่า ส่งปีเดียวก็มีมูลค่า นะครับแต่ถ้าส่งเป็นเดือนขึ้นมาส่งสักสี่ห้าเดือนแล้วหยุดเลยเนี่ยเสียหายกันทั้งคู่ครับตัวแทนก็เสียลูกค้าก็ก็เสีย แต่อย่าลืมนะครับผมพูดผมเสริมนิดนึงเมื่อเมื่อหยุดส่งแล้วไม่ติดต่อกันเลยถ้าหยุดส่งแล้วไม่เกินห้าปี หลังหยุดส่งอยากกลับมาส่งต่ออายุก็ยังต่ออายุได้นะครับต่อสัญญาได้จ่ายเบี้ยย้อนหลังบวกดอกเบี้ยขึ้นมาอะไรตรวจดีเช็คสุขภาพขึ้นมาด้วยรับได้คืนต่อได้เลยครับกรมธรรม์เดินต่อเลยครับนี่ผมพูดเสริมเรื่องของการต่ออายุมาจะว่าหยุดแล้วหายแล้วหายเลย
อืม
แต่ขอให้มาคุยกันมีสามแบบเนาะเวนคืน ปิดจบรับเงินตามส่วน สอง คุ้มครองต่อ นะครับ เวลาคุ้มครองเท่าเดิมแต่ทุนประกันลดลงมา สาม คุ้มครองต่ออีกระยะเวลาหนึ่งที่ทุนประกันภัยคุ้มครองเท่าเดิม ก็ก็เลือกเอา รายละเอียดต้องมาดูตารางมาดูของจริงครับอันนี้คุยคร่าวๆก่อนนะครับว่าหยุดส่งแล้วไม่เสียหายเลย